เพลิงสงครามลุกโชนทั่วกรุงลงกา นี่คือมหาศึกแห่งชะตากรรม หลังจากที่หนุมานบุกเผานครลงกา และกองทัพวานรได้ข้ามสมุทรเข้าสู่สนามรบ เมื่อพระรามยกทัพเผชิญหน้ากับทศกัณฐ์ราชาแห่งอสูร ศึกแห่งธรรมและอธรรมจึงอุบัติขึ้น ใครจะเป็นผู้ชนะในศึกครั้งนี้ และชะตากรรมของลงกาจะลงเอยเช่นไร เดี๋ยวมารับชมกันได้เลยครับ กับตำนานรามเกียรติ์ตอนศึกพระรามปะทะทศกัณฐ์ ยามรุ่งอรุณหลังคืนแห่งเพลิงสงคราม พระรามยืนสงบอยู่กลางสนามรบ พร้อมเผชิญศึกที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ จากอีกฟากหนึ่งของสนาม เสียงกลองอสูรดังก้อง ทศกัณฐ์กำลังเรียกศึกสุดท้าย อสูรราชาผู้ครองลงกา เผยร่างเต็มพลัง10 เศียร อัตตาและอำนาจหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียว เหล่าวานรถอยออกอย่างรู้หน้าที่ เพราะศึกนี้คือศึกของกษัตริย์สองโลก พระรามก้าวออกมาอย่างสงบ ไม่มีความโกรธ มีเพียงธรรมะเป็นอาวุธ สองสายตาประสานกัน ธรรมะและอธรรม ไม่มีถ้อยคำใดจำเป็นอีกต่อไป ทศกัณฐ์ประกาศกร้าว โลกนี้ต้องสยบต่ออำนาจ พระรามหลับตาเพียงครู่ มิใช่เพื่อหวาดกลัว แต่เพื่อยึดมั่นในธรรมะ และแล้ว มหาศึกแห่งสงครามก็เริ่มขึ้นจากฝั่งอธรรมครับ พระรามยกคันศรโกธันขึ้น แสงแห่งธรรมะสาดส่องสนามรบ มหาศึกตัดสินชะตาไตรภพได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ศรแห่งธรรมะถูกปล่อยออกจากสายโกธันปะทะกับพลังอสูรอย่างจัง เพียงเสี้ยวลมหายใจเดียว แผ่นดินทั้งผืนก็สั่นสะเทือน ทศกัณฐ์ไม่ถอย ไม่หวั่น อสูรราชาแผดเสียงคำราม ประกาศชัดว่าศึกนี้ยังไม่ถึงคราวจบ พลังอสูรถูกเหวี่ยงกลับด้วยความเร็วเหนือมนุษย์ ฟ้าฉีก อากาศแตก นี่ไม่ใช่การขู่ แต่มันคือคำตัดสินชีวิต พระรามไม่ได้หลบ ไม่ได้หวาดหวั่น เพราะธรรมะยืนหยัดได้แม้ต่อหน้าความตาย แรงปะทะสะท้านฟ้า สนามรบแตกเป็นเสี่ยง ผู้ที่ยืนอยู่ตรงนี้ต้องพร้อมเดิมพันด้วยชีวิต วานรเทพไม่อาจยืนนิ่งดูได้ หนุมานพุ่งสู่สนามรบด้วยหัวใจที่พร้อมตายแทนพระราม ทศกัณฐ์กวาดล้างทุกสิ่งตรงหน้า พลังอสูรไหลทะลักไม่หยุด นี่คือราชาผู้ไม่ยอมให้ใครยืนทัดเทียม แม้แต่หนุมานก็ไม่อาจต้านพลังนี้ได้โดยไร้บาดแผล ศึกครั้งนี้ไม่มีผู้ใดปลอดภัย นี่คือครั้งแรกที่พระรามเผยความโกรธ ไม่ใช่ความแค้น แต่คือโทสะของธรรมะ เมื่อทั้งสองฝ่ายยกระดับพลังถึงขีดสุด ชะตากรรมของลงกาถูกแขวนอยู่บนเสี้ยววินาทีนี้ และมหาวินาศกำลังจะอุบัติขึ้น ทันใดนั้น ทุกสิ่งเงียบงัน ลมหายไป เสียงหายไป ก่อนพายุใหญ่ ความเงียบคือคำเตือนที่น่ากลัวที่สุด กลางเวหาที่มืดมิด เงาหนึ่งปรากฏขึ้น ไม่ใช่เทพ แต่คืออสูรที่แม้ฟ้ายังหวาดหวั่น อินทรจิต ผู้โอรสผู้เกรียงไกรของทศกัณฐ์ ผู้ไม่เคยพ่ายแพ้ต่อชะตาชีวิต ก้าวลงสู่สนามรบด้วยความมั่นใจและเย็นเยียบ หนุมานลุกขึ้นทั้งที่บาดเจ็บ สัญชาตญาณเตือนชัด ศัตรูตรงหน้านี้ อันตรายยิ่งกว่าที่ผ่านมา สามพลัง สามชะตา ธรรมะ อธรรม และอุบาย สนามรบกลายเป็นเวทีแห่งการล่มสลาย อินทรชิตไม่รอช้า สายฟ้าอสูรถูกปล่อยรัวไม่หยุด นี่คือศึกที่ไม่มีคำว่าเมตตา
แม้แต่พระรามก็ถูกบีบคั้นจนถอย ศัตรูไม่ได้มีเพียงพลัง แต่มีชั้นเชิงอันโหดเหี้ยม
วานรเทพพุ่งเข้าหยุดอสูรสายฟ้า ไฟและสายฟ้าปะทะกันกลางอากาศ เสียงระเบิดดังก้อง ราวฟ้าถล่มลงทั้งผืน อินทรชิตใช้มนตราต้องห้าม นาคบาศ เวทพันธนาการที่แม้เทพยังหวั่นเกรง
นาคบาศรัดแน่นขึ้นทุกขณะ หนุมานกำลังถูกผนึก พระรามพุ่งเข้าช่วย แต่ชะตากรรมถูกแขวนอยู่บนเสี้ยววินาทีนี้
นาคบาศรัดแน่นขึ้นทุกลมหายใจ ไฟแห่งวานรถูกกดทับ นี่ไม่ใช่โซ่เหล็ก แต่มนตราที่ออกแบบมาเพื่อผนึกเทพ พระรามพุ่งเข้าช่วย แต่ถูกกันออกด้วยพลังอสูร ศัตรูไม่ได้แค่สู้ พวกมันวางแผนไว้อย่างดี
อินทรชิตยืนสงบท่ามกลางสนามรบที่ปั่นป่วน เพราะศึกนี้เขาไม่ได้หวังชัยด้วยพลัง แต่ด้วยกลยุทธ์
ทศกัณฐ์ออกคำสั่งสั้นแต่เด็ดขาด อย่าฆ่า จับมันมา อสูรราชาเริ่มเห็นคุณค่าของวานรตนนี้ หนุมานหยุดดิ้น ไม่ใช่เพราะพ่ายแพ้ แต่เพราะเขาเลือกจะถูกจับเพื่อเดินหมากลึกกว่านี้ อสูรรุมล้อมวานรเทพ ทุกสายตาเต็มไปด้วยความหวาดระแวง พวกมันไม่รู้เลยว่า สิ่งที่จับอยู่คือไฟที่รอประทุ พระรามถูกบังคับให้หยุด สายตาสองสหายสบกัน ไม่ต้องเอ่ยคำใด ต่างรู้ว่านี่คือแผน อินทรชิตเชื่อว่าเกมนี้จบแล้ว หมากสำคัญถูกจับ ชัยชนะอยู่แค่เอื้อมมือ ประตูลงกาเปิดออก ไม่ใช่เพื่อต้อนรับชัยชนะ แต่เพื่อรับเชลยที่อันตรายที่สุดในสามโลก แม้ถูกผนึก ไฟในดวงตาหนุมานยังไม่มอด เพราะศึกที่แท้จริงกำลังจะย้ายไปกลางนครลงกา ในที่สุด หนุมานถูกนำเข้าสู่ท้องพระโรง สถานที่ซึ่งอสูรเชื่อว่า ไม่มีผู้ใดกล้าท้าทายอำนาจ
ทศกัณฐ์เพ่งมองวานรตรงหน้า ไม่ใช่ด้วยความโกรธ แต่ด้วยความสงสัยปนหยิ่งผยอง
หลังจากจับหนุมานขังไว้แล้ว ทศกัณฐ์ก็ออกศึกอย่างเต็มรูปแบบ ใครจะอยู่ ใครจะไป ฝ่ายอธรรมหรือฝ่ายธรรมะ ใครจะชนะในศึกชี้ชะตานี้ เมื่อธรรมะและอธรรมยืนอยู่ตรงหน้า ไม่มีเส้นทางให้หลบหนีอีกต่อไป นี่ไม่ใช่เพียงศึกของสองนักรบ แต่คือการตัดสินชะตาของโลก ว่าใครควรยืนอยู่หลังศึกนี้จบลง เมื่ออสูรรู้ว่าความพ่ายแพ้ใกล้เข้ามา มันจึงทุ่มทุกสิ่งที่เหลืออยู่ อำนาจสุดท้ายถูกปลดปล่อย ไม่ใช่เพื่อชัยชนะ แต่เพื่อหนีจากความจริงที่กำลังไล่ตาม ท่ามกลางพลังที่ฉีกฟ้าดิน พระรามยังยืนอย่างสงบนิ่ง เพราะธรรมะไม่เคยต้องเร่งรีบ ไม่ต้องตะโกน และไม่ต้องพิสูจน์ตนเอง มันเพียงรอเวลาให้ความจริงทำหน้าที่
เมื่อถึงเวลาปิดตำนาน อาวุธแห่งจักรวาลจึงถูกปลุก ศรพรหมาสตร์ไม่ถูกยิงด้วยความโกรธ แต่ด้วยความรับผิดชอบต่อสามโลก เพื่อยุติอธรรมและคืนสมดุลให้สรรพสิ่ง
อำนาจที่ไร้ธรรม ไม่ว่าจะแข็งแกร่งเพียงใด ก็ไม่อาจต้านชะตาได้ เมื่อศรแห่งสัจธรรมพุ่งถึงเป้าหมาย ตำนานของอสูรจึงจบลงพร้อมความหลงที่เขายึดถือ ศึกสิ้นสุดลงไม่ใช่ด้วยความสะใจ แต่ด้วยความรับผิดชอบของผู้ยืนอยู่บนธรรมะ โลกอาจไม่สมบูรณ์ แต่อย่างน้อยวันนี้ ความยุติธรรมได้ยืนอยู่จนถึงตอนจบ
ตำนานศึกพระรามปะทะทศกัณฐ์ได้จารึกไว้ ณ ที่นี้ หากเรื่องราวแห่งธรรมะยังสะกิดใจคุณ ขอเชิญร่วมเดินทางต่อไปกับเรา กดติดตามช่องนี้ไว้ เพื่อไม่พลาดตำนานบทต่อไปที่กำลังจะถูกเล่าขานในคลิปถัดไปนะครับ